สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ มาดูกับปาล์มจะขอนำเสนอที่ดินแปลงสวยที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่ดินมีจำนวนทั้งหมด สามไร่เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือที่ดินของเรานะคะ ที่ดินของเราใกล้ขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด มุ่งหน้าสู่พัทยาแหลมฉบังและเขต อี อี ซี ได้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะติดถนนนาพร้าวนะคะ เข้ามาทางขวาของทางถนนนะคะ คุณผู้ชม แปดสิบ เมตรค่ะจะถึงที่ของเรานะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะที่ของเราเงียบสงบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยทำบ้านจัดสรรหรือว่าจะทำโฮมออฟฟิศก็ได้นะคะ คุณผู้ชม ฝั่งตรงข้ามของที่ดินของเรานะคะ เป็นสวนป่าเฉลิมพระเกียรติแหล่งออกซิเจนขนาดใหญ่นะคะ คุณผู้ชม อำเภอศรีราชาค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็อยู่ใกล้แหล่งความเจริญมากๆค่ะ ไปเจปาร์คแค่ ห้า นาทีนะคะ คุณผู้ชม ใกล้มากค่ะ แถมยังใกล้โรงเรียนสุรศักดิ์วิทยาคม และก็เทสโก้โลตัสแค่ สาม นาทีเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมจากที่ของเรา นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้จากที่ของเรานะคะ ไปที่โรงเรียนค่ะแล้วก็ที่ของเรานะคะ ไปที่โลตัสค่ะคุณผู้ชม สาม นาทีเท่านั้นนะคะไปโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา แล้วก็สถานีตำรวจนะคะ แค่ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชมใกล้มากๆค่ะ ที่ดินของเรานะคะ มีอนาคตสดใสรออยู่ในเขต อี อี ซี นะคะ คุณผู้ชม เจ้าของเปิดราคามิตรภาพมาที่ไร่ละ สี่จุดห้า ล้านบาทนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถโทรนัดหมายเยี่ยมชมที่ดินต่อรองราคาได้กับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ คุณผู้ชมที่เบอร์ติดต่อข้างบนที่ขึ้นให้นะคะ เจ้าของอยากขายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ